ถ้าเราไม่ได้สะพานตัวนี้เราต้องอ้อมเยอะฮะ
ในเรื่องของ EIA เนี่ยนะครับคงต้องมีความพร้อมใน 3 เรื่องด้วยกัน
เป็นความหวังครับที่จะให้แผ่นดินเชื่อมต่อกัน
โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กและก็สะพานจากอำเภอเวียงสะข้ามไปฝั่งอำเภอพระแสงนะก็ได้มีการเสนอแผนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะ
ชาวบ้านในเทศบาลเมืองเวียงมีความต้องการที่จะให้ถนนเส้นทางนี้เป็นถนนที่เชื่อมอำเภอเป็นถนนที่ถาวรเส้นทางหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของ EIA เนี่ยนะครับคงต้องมีความพร้อมใน 3 เรื่องด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือในส่วนของราชการพร้อม อันที่ 2 คือประชาชนในพื้นที่พร้อมคือจะต้องเห็นชอบกันนะครับในส่วนของประชาชนนะครับ อันที่ 3 คือความพร้อมทางกายภาพต่างๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องของชั้นดินเรื่องของสภาพพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับ
กรมถนนชนบทเห็นความจำเป็นของพื้นที่ในถนนเส้นวัดเวียงครับนะซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมกับ 4133 กับอบต.วัดเวียง และก็ได้เข้าแผนของกลุ่มจังหวัดได้ดำเนินการก่อสร้างถนนมาแล้วประมาณ 7 กิโล ยังเหลือที่ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ซึ่งในจุดนี้มันจะผ่านพื้นที่ของโบราณสถาน ซึ่งในความจำเป็นนี่ทช.คิดว่ามันเป็นทางลัดทางเลี่ยง และก็เป็นการพัฒนาพื้นที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับผม
ตรงนั้นแหละผมเห็นการเดินทางของผมแค่ผมไปพบปะประชาชนเนี่ยใช้ระยะเวลาห้างแต่จริงๆคือข้ามคลองนิดเดียวเองนะคิดว่าวันนี้น่าจะสร้างวันนี้ผมก็ตั้งงบประมาณไว้ตรงนั้นนะถ้าทำประโยชน์จะไปได้ประชาชนแต่เรื่องลดค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำมันในเรื่องเวลาถ้าเราสามารถทำให้สัญจรหายนะแต่ก็เกิดการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตของประชาชนเมื่อก่อน
มันมีความพร้อมอยู่แล้วในมือทั้ง 3 เรื่องนะครับ กระบวนการต่างๆก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เป็นความหวังครับที่จะให้แผ่นดินเชื่อมต่อกันครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยเหลือในโครงการนี้
ในวันนี้เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นได้นะต้องบูรณาการให้ได้นะครับเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และก็คนที่จะเข้ามาเยี่ยมพื้นที่ในโอกาสต่อไปครับ
โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายแม่น้ำพร้อมก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำตาปีตำบลเวียงสะอำเภอเวียงสะเชื่อมต่อตำบลอิปันอำเภอพระแสงเป็นหนึ่งในโครงการตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มุ่งส่งเสริมและพัฒนาให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพโดยพัฒนาการคมนาคมการขนส่งอย่างครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่